สกรระดับอำเภอโนนสะอาด ขอสรุปผลการดำเนินงานเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวรา ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด มอบหมายให้คณะครูเข้าร่วมโครงการบูรณาการ ความร่วมมือทุกภาคส่วน สาระสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ณ ห้องประชุมทุ่งศรีเมืองแกรนด์บอลรูม โรงแรมเซ็นทารา อุดร วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวรา ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด พร้อมด้วยนายอัครพงษ์ จันลุน และนายสลาตัน แสนดี ร่วมประชุมประจำเดือนมกราคม ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ณ ห้องประชุมบ้านเซียงชั้น สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวรา ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด ประชุมบุคลากร เพื่อวางแผนการดำเนินงาน มอบหมายการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย ณ ห้องประชุมดอกอ้อยบาน สกรระดับอำเภอโนนสะอาด วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวรา ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจ ชุมชนอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอโนนสะอาด นำคณะครูและนักศึกษาสกรเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับโซนชาวไร่อ้อย ณ โรงเรียนวังสามหมอวิทยาคาร อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวรา ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด มอบหมายให้คณะครูสกรระดับตำบลโคกกลาง จัดประชุมคณะกรรมการสสชตโคกกลาง โดยได้รับการตรวจจากผู้ตรวจการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจเอกศรีพงษ์ เตียพงษ์ ณ สกรระดับตำบลโคกกลาง วันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวราอา ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด พร้อมคณะครูร่วมโครงการอบรมพัฒนาบุคลากร ด้านโครงงานวิทยาศาสตร์และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ณ โรงแรมนภาลัย อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวราอา ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด มอบหมายให้คณะครูร่วมวันครู ครั้งที่ หกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวราอา ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด ร่วมวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดอุดรธานี ณ ห้องหงส์มังกรหนึ่งชั้นสาม โรงแรมการิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบังอร อเวราอา ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผอ.สกรระดับอำเภอโนนสะอาด มอบหมายให้สกรระดับตำบลทั้งหกตำบล จัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการผู้เรียน และวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับตำบลทั้งหกตำบล จัดกิจกรรมหมู่บ้านต้นแบบไม่ขายเสียง และกิจกรรมเคาะประตูบ้านเชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี